เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็ถือว่า คุณช่วงนี้นะคะ การเงินการทองของคุณดีนะคะ อาจจะได้เงินมาจากคนที่เป็นเพศหญิงนะคะ เช่นว่าเราทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะมีมาติดต่อเรานะคะ อาจจะเป็นคู่หญิงชายนะคะ เป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยาอย่างนี้นะคะ ก็ให้เราเข้าหานะคะ คนที่เป็นเพศหญิงมากกว่านะคะ คนเพศหญิงก็จะตัดสินใจนะคะทำ ใช้บริการเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะนะ แล้วก็หรือจะเป็นเพศที่สามนะคะ หรือเป็นคนลักษณะว่า ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะอาจจะมีลักษณะจุกจิกนิดนึงนะคะ ให้เราอดทนนะคะ แล้วจะได้เงินได้ทองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนจุกจิกนะคะ แต่เราก็ต้องยอมนะคะ ลูกค้าคือพระเจ้าเนาะ อย่างนี้นะคะ แต่ก็ลูกค้าคือพระเจ้าจริงนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะมา เอ่อ เหมือนใช้อำนาจกับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือน บริการของเราให้เต็มที่อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ ปัญหาก็ค่อยๆแก้ไปนะคะ อาจจะได้งานที่จุกจิก แต่เราก็จะได้เงินได้ทองนะคะ เก้าเหรียญ ก็คือมันมีสิบเหรียญนะคะ คุณได้เก้าเหรียญก็ถือว่ามากแล้วนะคะ เยอะมากนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคนรับราชการก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นอย่างนี้นะคะ มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ คนที่ ไม่ว่าจะค้าขายทำธุรกิจ งานบริการหรือซื้อมาขายไปนะคะ หรือทำงานอิสระนะคะ ช่วงนี้การเงินสะพัดนะคะ เงินไหลมาเทมานะคะ แต่อุปสรรคมันมีทุกคนอยู่แล้วเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขอุปสรรคไปได้นะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากการงานนะคะ การเสี่ยงก็อาจจะมีบ้างนะคะ แต่ไม่ได้เน้นนะคะ สำหรับการเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ สำหรับความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ คนที่เป็นมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าสมพงษ์กันนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะ คบกันแล้วดวงส่งเสริมกันนะคะ นำพาซึ่งความร่ำรวยมาสู่กันและกันนะคะ สำหรับคนเป็นโสดนะคะ คุณก็อาจจะได้พบเจอคู่ที่ full option นะคะ ดูแลคุณได้นะคะ แบบจัดเต็มอย่างนี้นะคะ หรือดูแลคุณในแบบที่ cover จนถึงพ่อแม่ได้เลยนะคะ ก็ค่อยๆคบหากันไปนะคะ ดูกันไปนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ แปดไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้วันอังคารนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ การงานมีการขยับขยายขยายสาขานะคะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนทำธุรกิจค้าขายก็อาจจะเพิ่มสินค้าเพิ่มรายการผลิตนะคะ สำหรับโรงงานนะคะ เพิ่ม สาขาใหม่อย่างนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะพอขยับขยายก็แสดงว่าคุณก็มีเงินที่จะต้องขยับขยายแน่นอนนะคะไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะอาจจะเริ่มจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างแล้วนะคะอาจจะขายทรัพย์สินมรดกได้นะคะหรือเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือได้เงินฟุกๆมานะคะได้เงินจากการที่ลูกค้ามาทำ มาซื้อบริการเราหรือขายซื้อสินค้าเราอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะทำงานประจำหรือ รับราชการนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องขยับขยายเกี่ยวกับหน้าที่การงานบางคนก็ได้งานใหม่ที่ดีกว่างานเดิมนะคะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็เริ่มมีแล้วนะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเรียนหนักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะคุณใส่ใจการเรียนอยู่แล้วนะคะผลการเรียนผลการสอบยังไงมันออกมาดีอยู่แล้วนะคะสำหรับบางคนที่จะจบการศึกษานะคะคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะพอจบการศึกษาคุณก็อาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะหรือบางคนสอบเลื่อนอสอบ ชิงทุนไปเรียนต่อได้อย่างนี้นะคะสำหรับความรักนะคะคนที่คบหากันอยู่ก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะคนที่มีคู่อยู่ก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะหรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะหรือสร้างฐานะร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็จะมีคนที่ ตรงสเปคคุณนะคะเริ่มเข้ามาแล้วนะคะเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้คบหานะคะก็เราต้องฉลาดคบนะคะค่อยๆคบหาเป็นเพื่อนก่อนนะคะเป็นคนรู้จักก่อนพัฒนาเป็นเพื่อนแล้วค่อยพัฒนาเป็นแฟนทีหลังนะคะให้รู้จักนิสัยใจคอกันก่อนนะคะ คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่ Hermit หรือไพ่ฤาษีนะคะคนวันพุธก็ถือว่าช่วงนี้นะคะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะหรือเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะเป็นคนดีอย่างนี้ก็ได้นะคะคนวันพุธก็เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจากความดีของคุณนะคะหรืออยากได้อะไรนะคะอยากทำธุรกิจการค้าดีนะคะอยากได้เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานอยากได้เงินทองอย่างนี้นะคะก็ขอ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะท่านก็จะบันดาลโชคลาภให้เรานะคะเราอาจจะต้องปฏิบัติตัวนิดนึงเช่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือทำบุญบ่อยขึ้นนะคะทำบุญก็ไม่ได้เน้นเรื่องเข้าวัดนะคะอาจจะช่วยเหลือคนหรือเราทำประจำอยู่แล้วนะคะผลบุญก็จะส่งเสริมให้เรามีความเจริญก้าวหน้านะคะในเรื่องชีวิตส่วนตัวในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือทำธุรกิจค้าขายก็ถือว่าดีนะคะบางคน ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะคะผลผลิตก็ออกมาดีนะคะได้เงินได้ทองเวลาขายผลผลิตอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าดีมากๆนะคะช่วงนี้การเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเราอาจจะฝันดีนะคะหรือมีโชคลาภ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเราอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะไพ่ฤาษีน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ ผลการเรียนผลการสอบออกมายอดเยี่ยมแน่นอนนะคะบางคนก็อาจจะใฝ่ฝันเรียนถึงระดับด็อกเตอร์ได้เลยนะคะก็ได้แน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะบางคนอาจจะเหงานิดนึงนะคะไม่เคยมีแฟนเลยนะคะหรือไม่คบใครเลยอย่างนี้นะคะก็ถือว่าอาจจะเหงาหรือเป็นคนมีโลกส่วนตัวนะคะหรือบางคนอาจจะเกิดภาวะที่เจอความรักที่ไม่สมหวังนะคะก็ถือว่าอยู่คนเดียวดีกว่าอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะเพราะว่าคุณดูแลตัวเองได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็ถือว่าคบกันในแบบที่ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะไว้อกไว้ใจกันไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะคบกันจนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วนะคะมองตาก็รู้ใจกันนะคะไม่ได้มีเรื่องกดดันอะไรคบกันแบบชิลๆนะคะให้ช่องว่างของแต่ละคนนะคะเพราะ คนที่คบกันนี้นะคะได้ไพ่ฤาษีเนี่ยคุณวันพุธเนี่ยก็จะเป็นคนที่ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่นะคะอาจจะพบเจอนะคะคนในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีๆนะคะหรือคนต่างชาตินะคะหรือคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะเยอะเป็นสิบปีอย่างนี้นะคะก็อาจจะดูแลเอาใจใส่เราได้นะคะอาจจะอายุแตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะแต่สามารถที่จะคบหากันได้นะคะอาจจะเป็นข้าราชการในเครื่องแบบนะคะทหารตำรวจนะคะหรือครูบาอาจารย์อย่างนี้นะคะแต่เขาดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีนะคะมันอยู่ที่เจ้าชะตาจะตัดสินใจไหมนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่สามไม้เท้านะคะก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีโชคดีนะคะคุณอาจจะเคยช่วยเหลือใครมาก่อนนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะปัจจุบันนี้นะคะทำธุรกิจการค้าหรือการงานก็จะมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณนะคะคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงนะคะคนในครอบครัวนะคะบุตรบริวารนะคะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วยเหลือผลักดันให้คุณเจริญในหน้าที่การงานนะคะบางคนทำธุรกิจการค้าหรืองานบริการก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาหนุนหลังหรือให้ทุนมาอย่างนี้นะคะหรือเพื่อนฝูงมาช่วยเหลือรวมทั้ง คู่ของเราก็ได้นะคะมาช่วยเหลือเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะมีแต่คนช่วยเหลือเราอาจจะช่วยเหลือใครมานะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากคนใกล้ตัวอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะอาจจะมีอาจารย์ช่วยเหลือนะคะมีเพื่อนช่วยกันติวนะคะในกลุ่มก็นำพากันให้เรียนจบไปสำเร็จลุล่วงนะคะยังไงก็ดีนะคะผลการเรียนผลการสอบดีอยู่แล้วนะคะเหมือนชวนกันเรียนอย่างนี้นะคะในกลุ่มนะคะสำหรับความรักนะคะคู่ของเรานะคะก็เป็นคู่ที่ปรึกษาหารือได้ support กันนะคะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะเอื้อเฟื้อกันดูแลกันอย่างดีนะคะลักษณะสามไม้เท้าก็เป็นคู่นะคะคู่แท้ที่อุปถัมภ์กันช่วยเหลือกันนะคะหรือเขาเข้ามาในเวลาที่เราลำบากนะคะมาช่วยเหลือเรานะคะจนพัฒนาเป็นความรักอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้พบ คู่ในแบบที่เข้ามาช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษานะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันเป็นพี่เป็นน้องนะคะเข้ามาให้คำปรึกษาดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือในเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือนะคะก็ถือว่ามีการพัฒนานะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่ ราชาถือไม้เท้านะคะก็ถือว่าคนวันศุกร์นะคะก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะเวลาทำอะไรก็มุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะในการงานนะคะเป็นคนที่เอาใจใส่งานนะคะมีไอเดียตลอดนะคะไอเดียแปลกๆใหม่ๆทุกอย่างนะคะไม่ว่าคุณทันสถานการณ์นะคะไม่ว่าคุณขายตัวนี้ไม่ได้นะคะสำหรับคนทำธุรกิจการค้าคุณก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าคุณจะเข้าที่เข้าทางนะคะแม่ขุนทองเลยไม่ต้องห่วงครอบคุณตัวคุณเองนะคะก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะทำอาชีพใดทำงานประจำนะคะรับราชการทำงานอิสระหรือค้าขายนะคะไม่ว่างานบริการหรือซื้อมาขายไปคุณก็ ถือว่าคุณเอาตัวรอดได้ปัญหาอุปสรรคทำอะไรคุณไม่ได้นะคะคุณสามารถที่จะแก้ไขไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะจากนี้ไปก็เริ่มจะมีกำไรจากการทำมาค้าขายนะคะ เริ่มมีลู่ทางทำเงินใหม่ๆนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะมีโชคลาภจากการงานนะคะการเสี่ยงก็อาจจะพอมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการเรียนนะคะถือว่าการเรียนดีเยี่ยมเลยนะคะผลการเรียนผลการสอบดีมากไม่ต้องห่วงเรื่องการเรียนนะคะสำหรับความรักก็ถือว่า ความรักของคุณก็มั่นคงนะคะต่างคนต่างทำงานช่วยกันสร้างฐานะนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะความรักไม่ว่าจะมีครอบครัวแล้วหรือกำลังคบหากันอยู่นะคะล้วนแต่เป็นไปในทางที่ดีช่วยเหลือกัน ในทางที่ดีนะคะช่วยกันสร้างฐานะนะคะยังไงก็ดีดวงส่งเสริมกันแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้คุณอาจจะทำงานจนลืมอมองหาใครอย่างนี้นะคะแต่อยู่ๆนะคะก็จะมีคนเข้ามาให้คุณได้ศึกษานะคะแต่มันอยู่ที่เจ้าชะตานะคะเพราะเจ้าชะตามีสเปคสูงเหลือเกินนะคะเป็นคนช่างเลือกนะคะหรือคบใครก็ไม่อยากให้เจ็บปวดอีกแล้วอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะก็ถือว่าคนวันเสาร์นะคะช่วงนี้อาจจะมีแผนนะคะที่จะซื้อรถใหม่นะคะซื้อทรัพย์สินมรดกใหม่ซื้อที่ดินใหม่ซื้อบ้านใหม่ก็ได้นะคะก็ค่อยๆคิดค่อยเป็นค่อยไปนะคะถ้าไม่สำคัญเราก็ตัดออกไปนะคะถ้าเรามีรถอยู่แล้วนะคะเราก็ไม่ควรจะซื้อใหม่นะคะถ้ามันยังใช้ได้ดีนะคะยกเว้นแต่ว่าคุณอยากขยับขยายกิจการนะคะก็ต้องใช้ยานพาหนะนะคะหรือบางคนก็อาจจะซื้อสถานประกอบการใหม่สร้างโรงงานใหม่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะมีเงินทองนะคะช่วงนี้ ธุรกิจการค้านะคะ ซื้อมาขายไปหรืองานบริการอะไรต่างๆก็ถือว่านำกำลังกำไรมาสู่คุณนะคะมีเงินมีทองนะคะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินใช้ในชีวิตประจำวันขยับขยายกิจการนะคะการงานก็ถือว่ามีความมั่นคงไม่ว่าจะทำอาชีพใดนะคะมีการขยับขยายนะคะบางคนเปลี่ยนงานใหม่นะคะบางคนก็ยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานการเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะคะก็ถือว่าดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะก็ถือว่ามุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่ต้องห่วงว่าผลการเรียนผลการสอบจะเป็นยังไงไม่ว่าจะจบการศึกษาแล้วเรียนต่อก็ถือว่าเป็นไปในแนวทางที่ดีมากๆนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็สร้างฐานะร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันนะคะดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามานะคะให้เราได้คบหาอาจจะเป็นคนตรงสเปคเรานะคะได้คบหากันแล้วพัฒนาอย่างรวดเร็วจนถึงขั้นแต่งงานแต่งการได้เลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่ The World นะคะสำหรับแม่ขุนทองแล้วไพ่ The World ก็ดีที่สุดในสำรับนะคะเพราะถือว่าไพ่ The World นี้นะคะก็มีพร้อมทุกอย่างนะคะคุณก็เป็นคนที่ผ่านพ้นอุปสรรคมานานาประการนะคะสร้างฐานะมาด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรนะคะก็ถือว่าจิ๊บจิ๊บแล้วนะคะตอนนี้นะคะอุปสรรคปัญหาคุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะเพียงแต่มีสติเท่านั้นเองนะคะการงานก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีคุณอาจจะต้องติดต่อกับต่างประเทศนะคะหรือติดต่อกับคนต่างชาติในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะหรือแดนไกลๆนะคะคือต่างจังหวัดไกลๆก็ได้นะคะก็ถือว่าธุรกิจการค้าเป็นไปในทางที่ดีบางคนอาจจะทำธุรกิจขนส่งอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะหรือเราขายสินค้าให้คนต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีมีคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นต่างชาติอย่างนี้นะคะนะคะก็ถือว่าดีนะคะสำหรับคนทำงานประจำก็อาจจะต้อง เดินทางไปดูงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆนะคะหรือติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักรวมทั้งทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติก็ได้นะคะร่วมกับบริษัทต่างชาตินี้ได้นะคะหรือบางคนรับราชการก็ถือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะตอนนี้สำหรับการเงินโชคลาภก็ถือว่าเรื่อยๆนะคะมีอาจจะมีโชคลาภฟุกๆเข้ามาบ้างนะคะแต่เน้นในเรื่องของการงานที่มีความก้าวหน้ามากๆนะคะเงินทองก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรนะคะไม่ได้แย่อะไรนะคะก็ถือว่าได้มาก็ใช้ไปนะคะมีการใช้จ่ายก็มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องเป็นคนเรียนดีมากๆนะคะเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะมีแผนที่จะไปเรียนซัมเมอร์เรียนภาษาที่ต่างประเทศนะคะสำหรับความรักนะคะก็ถือว่าคนที่มีคู่ก็ถือว่าคบหากันมาเนิ่นนานนะคะบางคนคบหากันตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนบ้านเก่านะคะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเก่ากันมานะคะสนิทสนมกันก็พัฒนามาเป็นแฟนอย่างนี้นะคะ คู่ของเราไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคหรือบางคนมีคู่ต่างชาตินะคะคบหากันหรือบางคนใช้ชีวิตที่ต่างประเทศในตอนนี้เพราะมีครอบครัวที่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็คบหากันเนิ่นนานเข้าอกเข้าใจกันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะเรื่อยๆครอบครัวก็อุดมสมบูรณ์ดีมีความสุขดีนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอคนที่เป็นคู่แท้ของคุณนะคะเข้ามาในแบบที่มีความชัดเจนนะคะแล้วก็จริงใจกับการคบหาคุณนะคะรักคุณอย่างจริงใจนะคะค่อยๆดูไปนะคะค่อยๆตัดสินใจไปนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ